อะไรไอไหล มันเป็นไอไหล มันเป็นไอไหล <laughs> เอา อ๋ออันนี้เป็น ดินทรายผสม เศษปูนนะครับอันนี้เอาไว้ถมตรงไหนต่ำตรงไหนลึกอันนี้ดีเลยนะครับ มาแล้วมาแล้ว
บ้านหรือเปล่า
อะไร
อันนี้ก็อะไร
นี่แหละกูใกล้สิทุบบ้านมึงแล้วดิตอนนี้ <laughs> เอาไม่ใช่ใกล้นี่สิทุบบ้านมึงแช่มก่อนละบัดนี้ เอ้ย ว้าว กูยังเละเลยอ่ะ
ต้องใส่ยางรถไถแล้วมั้งเนี่ยทางแบบเนี้ย โอ้ก็อีก
อ๋อ เทเลย ว้าวเอาเลยจากเอียวเมียนอีกเลย เอาละครับนี่ ตัวจี๊ดตัวจี๊ด เฮ้ยใช่ไหมเอ้ยน้อยเดียวโอ้ย ว้า
เอายืนถึงมองว่านี่
ฮะ
คิดว่า
คิดว่า แม่งก่อสายไฟหน่อยหนึ่งคือว่า โชคแสนศักดิ์ด้วย
เอ้า
เฮ้า
น็อตแท็บ
เสียท็อปกูมาครับ
โอ้ของแท้ตัวนี้ ท็อปแท็บสไลด์ออน
ท็อปแท็บสไลด์อ่อนซัวเสียบดัก
เดินทางมาจากสารคามครับน้ำไม่ต้อง
จ้อย
ใจหมดเอา
<laughs> เอา
ของแท้ของแท้
ปูนครับเสียท็อปมากับปูน
ระยะทางไม่ใช่ปัญหาครับ
แห้งๆนะแม่
มาด้วยใจจริงๆครับเสียท็อป
อุ้ยทำไมเอาใบบัตร
โอ้
มาพร้อมกับปูน100กระสอบ
เอา เซ็ตสร้างเอี่ยวแล้วรถคันนั้นบัดนี้
จมแล้ว
ร้อย
เซ็ตสร้างเอี่ยวบอกเลย
ดันปูนน้อยถอยไม่ถึงแล้วเนี่ย
เอาถอยดักต่ำดักเลยสร้างเอี่ยว
บอสต้องดันข้างหน้าไปดิ
แม่นว่าดันดักหน้าบ่
ดันข้างหน้า
โอ้บ่บาปแกเนาะ
ถอยไป
เอี่ยวมาแล้วครับ ต่ำอย่างเดียวสร้างเอี่ยวอ่ะ
ทำหน่อยตรงนี้
โอ้ เปิดไปอีก
ยังไม่ได้ใส่เกียร์เลย
เอา
แล้วจะยกยังไง
แกท่านไหนใส่เกียร์ยังเครื่องเกียวดันน่ะ
พร้อมกันเนาะ
เอ้ย
โอ้เด็กวัดมาจากไหนนี่
วัว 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 วัวจะสิเบิ่งยังนะพี่น้อง อ้าวบังซีนเบิดเลยบัดนี้เฮ็ดดี
น่าจะไม่ไหวครับ เดี๋ยวไปใหญ่ไม่โค้มา
เอาไปเดี๋ยวกลับบ้านก่อน ใหญ่แม่โคต่อ
กลับบ้านยังไปเก็บเสื้อผ้านี้จากบ้านบ่
เจ้ามัก
ฮะไปเก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านบ่
โอ้ยมื่น
ฮะอ่ะมื่น
เจ็ดไว้
เสียเลย บอกแซม
โอ้ เห็นบ่เลย
ฮะให้คอยถ่ายรูปไหม โอ้ยเนาะ โอ้ยเสียมิมโอ้ยเจ้ากระไดโอ้ย นี่นะบักนึงละนี่บักนึงนี่ละใกล้แล้วนี่ เนี่ยนี่บักนึงนี่
สารยากเลยครอบครัวนี่
เออโอ้ยเนาะ แซมแซมอย่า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 ตก โอ้ย โอ้ย โอ้ยแซมเอ้ยอย่าอย่าอยู่แซมอย่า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 บักแซมน่ะ
เฮ้ย
บักบดี
บอ
จ้อยแม่มึงบักบดีโอ้ยบักแซมบักบดี
บักซัวบ่
บักบดีจะแม่นบักบดีครับ บักบดี โว้ เฮามื้อนี้ โว้แซม เฮา
UGM มามื้อนี้บ่ย่านผีดอกเด้อ
เสียวุฒิและอีกหนึ่งเอาคอยดู
อันนี้รอแบ็กเมย์ใครอย่างเดียว
ยังไม่ยังดีแบ็กเมย์อย่างเดียวมื้อนี้
แบ็กเมย์อย่างเดียว สายตากว้างไกลอีหลี
ไม่สนว่าลูกใครห้วยแม่นบ่ล่ะ พี่มิม เจ้าออกห่างๆเพิ่นเนี่ยโอ้ยเจ็ดตีเจ็ดตีพี่มิมอยู่ไกลเมียเจ้าอีกแล้ว
FC เพิ่น
โอ้ตายบาปเลยบักแซมในวัด
โอ้
ว้าวเฮ็ดดี
จังบอกสั่ง
เอา
ไม่ได้หยุดปากเลยนะ
โอ้ซ่องนี่เป็นตะเบิงว่ะ
ตรงไหน
ซ่องนี่แหละ
ซ่องจอม
รวยคัก
ว้าว แก้วแนวนี่โอ้นี่เดี๋ยวพูดนึงหาต่ำเอ้ยกูลืมทายได้ยังไงวะ แม่นบอกตายหลักฐานเพียงพอ ไม่เป็นไรผมไม่มีคำแก้ตัวครับคำพูดผมไว้ใช้ในชั้นศาลอย่างเดียว เฮ็ดดี
ตายตอนจบ
แม่นบ่
โอ้ไปไกลครับแกถอยออกมา
ฮะ
โอ้ย
ไหน เจ๊เตี้ยพี่มิมอยู่ไกลเมียเจ้า
ระวังเป็นโสดนะ
พี่มิมยืนไกลเมียเจ้า
อยู่ใกล้ไปนั่นระวังโสดนะ
เออตายละบาดดิ เรียบร้อยกลับไปบ้านกันเมียไปนอนน้ำกับโทรว่าบอกได้เลยครับดอก เอาเบิ่งรถ10 ล้อ6 ล้อกันต่อครับโอ้พี่น้องขออภัยนะครับถ้าคำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมนะครับเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เอา โอ้
มาแล้วมาแล้วเสียตี
ดึงบ่พร้อมกัน
เจ้าหนีออกมาเสียตี
โสดแท้ๆเจ้าไปยืนมันเมียเจ้าโสดแท้ๆ
อันนี้แจ้งมาแจ้งมา
โอ้ยเมียเจ้าคือเป็นห่วงเจ้าดีแท้วะ
อันนี้เมียเจ้าเป็นห่วงเจ้าเลย
โอ้ยเมียเจ้าเป็นห่วงเจ้าย้อนว่าหันว่าหนาสิฟาดถือโคกไหมวะนี่
เป็นห่วงแห้งบ่
โอ้เป็นห่วงไง
เป็นห่วงคักเลยบ่
เออ
โอ้ฟาดใส่หนาโลด
โอ้ย โอ้ยสุดได้อีก
โอ้ปูนมาอีกแล้ว
เอา เพิ่นไม่ได้ปูนมาสิอีกบ่นี่
โอ้เสียท็อปไปเอาปูนมา
มาง รถไถ3คันครับ เอาดันบ่เบิ่งก็ฟังกันเลย โอ้ยเจ้าของรถหกล้อนอนหลับบ่นอนมาแรงเนาะ ขาดเครื่องแท้
ไม่จะขาดเครื่องบ่
โอ้ย
เรื่องมันขาดครึ่ง
เรียบร้อยแบบนี้
โอ้ยมันจะขาดเครื่องอะไรแบบนี้
108ดึงขนาดข้างหลังรถไถอีก2ครับพี่น้อง
รถดำมันจะขาดเครื่องอ่ะ เฮ้ย หายไปเลยสองล้อหายไปแล้ว
โอ้ต้องเปิดข้างครับ
รถข้างดำเลย
ต้องเปิดข้างครับบ่สั่นบ่ขึ้น แม่รถไถมีคันนึงแล้วบัดนี้
กระดก
ตำหมอยฟงรงๆเลย
มึงขาดเครื่องแท้มึงกลับไปบ้านมึงขาดเครื่องแท้ มุนนุ่ยปุ้ยบอกเลยมีว่าแพ้กับแพ้หรอไป โอ้สงสารเจ้าของรถหกล้อเลยพี่น้อง
แซมใหญ่ไม่โคมา
ไม่ก็ว่าสั่นละพี่มิม
ที่บอกเลยคำนี้แหละ
ใหญ่แมคโครมากเลยเนาะ
ระหว่างอันหมางทั้งเครื่องออกกับใหญ่ลงไปโค้งมาดันได้ง่ายกว่ากัน
บอก
เออเพราะว่าเนี่ย
มั่งเลยมั่งออกก่อน
เพราะว่าใหญ่แมคโครมากน่ะจะง่ายกว่าได้พี่มิม
บอก
ปลาเฮา
มันไกลมันไกล
แม่มรถไถดันกันละบัดนี้ เอาละบัดนี้เอา เดี๋ยวจังหน่อยก็เจาะติงนองเลยนะแซม <laughs> เฮ็ดดี เฮ็ดดีเจาะติงนอง
เอาอีก
เอาไหมเอา
เจแอมระวังโซขาดนะครับ นาทีระทึก
บอขึ้นครับ
ประธาน
รถนี่มาจากไหนวะพี่ รถบ้านเรานี่บอก
ไม่ใช่ครับ
รีบตัวเจ้าของรถนะ
พี่ตารู้สึกไง
รู้สึกแซม
คุณนักเรียน
ตำหมอยฟงดงดง
นักเรียนมาเลย
พี่แซม
ฮะ
ขาวไหม ขาวไหม
ขาว
พี่ว่ารถไถคันนี้มันขาวไหม
ดูนะ
ขาวไหม
นิดนึงขาวอยู่
โอ้เสียบางคนกันสู้
โอ้
ขาววะ
โอ้ขาวมาก เจ๊
เอาไหมคาทำยายบ่ หวานไหม
ขาวขาวรถไถขาวโอ้ยเจดีกับเขาบ่นี่
เจดีก็ขาวเลยวะ
คุณแม่ เจดีเขาก็แซม
โอ้มาทานอยู่เลยพี่ตา
เข้าแล้ว
โอ้
ขึ้นแล้ว
เขา พูดขึ้นแล้วว่าท่าน
โอ้มาทาน
โอ้โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้ากันเลยทีเดียว
เป็นความซัมบี้นะเจ้า
แซ่บ
อะไร
ฮะ
อะไรโบ๊ะบะ
โบ๊ะบ้ากันเลยทีเดียวเชียวโอ้ตายแบบนี้ พี่มางานนี้เพื่ออะไรเนี่ย
ผมมาทำบุญครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมมางานนี้เพื่ออะไรเนี่ย
ทำบุญมาทำบุญ
<laughs> เขาสีดาก่อนได้หนิแนวนี้
จะพูดอะไรก็ระวังเด้อ